ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ADD Asia Channel ช่างไฟนอกตำรา อี พี นี้ เราก็จะมาดูกันว่าช่างไฟประจำบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือว่าช่างไฟจำเป็นเนี่ย จะต้องมีเครื่องมือหลักๆที่สำคัญอะไรบ้างนะครับที่จะแก้ปัญหาไฟฟ้าภายในบ้าน ซึ่งเป็นปัญหาเฉพาะหน้าหรือว่าเป็นปัญหาที่เราแก้ได้ถาวรเลยนะครับซึ่งก็จะทำให้เรานะครับมีความสะดวกนะครับคนในบ้านมีความสะดวกที่จะใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับสำหรับเครื่องมือหลักที่สำคัญจะมีอยู่สามอย่างนะครับเครื่องมือที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องของความรู้พื้นฐานของวงจรปลั๊กไฟวงจรสวิตช์หลอดไฟนะครับภายในบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะครับว่าต่อแล้วมีไฟใช้ที่ปลั๊กไฟเสียบอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆใช้งานได้เปิดสวิตช์ไฟแล้วไฟติดนะครับแล้วก็ไม่เกิดไฟช็อตไฟไหม้นะครับหรือว่าไฟดูดนะครับไม่เป็นอันตรายต่อคนในบ้านนะครับซึ่งวงจรพื้นฐานด้านไฟฟ้าตรงนี้สำคัญนะครับเครื่องมือถัดไปนะครับอันดับที่สองก็เป็นเครื่องมือต่างๆที่ใช้ในการต่อวงจรติดตั้งปลั๊กไฟต่างๆนะครับอันนี้เป็นเครื่องมือช่างนะครับแล้วก็เรื่องที่สามนะครับเป็นการใช้ขนาดสายไฟสำหรับปลั๊กไฟและก็ขนาดสายไฟสำหรับหลอดไฟนะครับที่ใช้ตรงตามมาตรฐานของการไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการไฟฟ้านครหลวงนะครับแล้วก็มาตรฐานสีของสายไฟฟ้าที่ใช้กับสายไฟที่ต่อเข้ากับปลั๊กสายไฟที่ต่อเข้ากับหลอดไฟนะครับตามมาตรฐานมอกนะครับเรามาดูวงจรปลั๊กไฟและก็สวิตช์ไฟซึ่งเป็นความรู้พื้นฐานขั้นต้นนะครับที่ช่างไฟประจำบ้านเราจะต้องมีความรู้พอสมควรนะครับซึ่งถ้าเราต่อวงจรถูกนะครับหลอดไฟก็จะติดหลังจากที่เราเปิดสวิตช์นะครับแล้วก็ปลั๊กไฟก็จะมีไฟใช้นะครับเสียบอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านได้นะครับแล้วก็ไฟไม่ช็อตไม่ดูดคนนะครับซึ่งวงจรไฟฟ้าของปลั๊กไฟสวิตช์ไฟนะครับเราก็จะเริ่มจากทางซ้ายมือนะครับเราก็จะเห็นว่าจะมีแรงจ่ายไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบโวลต์กระแสสลับนะครับบวกลบนะครับซึ่งก็อาจจะเกินสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับหรือว่าต่ำกว่าสองร้อยยี่สิบโวลต์นิดหน่อยนะครับซึ่งแหล่งจ่ายไฟก็อาจจะมาจากตู้ของตู้คอน sumer นะครับของแต่ละบ้านนะครับก็จะมีเบรกเกอร์ควบคุมที่จะจ่ายไฟฟ้าที่เป็นสายไลน์นะครับก็คือ L นะครับก็แล้วก็ neutral นะครับซึ่งถ้าวัด ไลน์กับนิวตันนะครับเอาโวลต์มิเตอร์วัดก็จะได้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับบวกลบนะครับโดยแรงจ่ายตรงนี้นะครับ L กับ N นะครับก็จะจ่ายไปที่ปลั๊กไฟนะครับเราก็จะเห็นว่า ขั้ว สายไฟสาย L นะครับก็จะ เป็นเส้นสีแดงนะครับมาที่ รูของปลั๊กไฟนะครับที่เป็นขั้ว L ก็คือขั้วลายขั้วนี้มีไฟนะครับถ้าเอาไขควงเช็คไฟเช็คดูก็จะมีไฟนะครับ แล้วก็สายนิวตันนะครับสาย N นะครับก็ จะเป็นสายสีแดงด้านล่างนะครับก็จะ ต่อมาที่ขั้ว N ของปลั๊กนะครับ และที่ด้านขวามือนะครับก็มีขั้ว G หรือว่าช่อง G นะครับก็คือช่องกาวนะครับช่องนี้ก็จะต่อ เป็นสายดินนะครับซึ่งสายดินก็จะต่อไปที่กาวหลอดที่ฝังลงไปในดินนะครับ ลึกไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรแปดสิบเซนนะครับเพื่อที่ว่าถ้าเกิดอุปกรณ์ไฟฟ้ารั่วนะครับ มีไฟรั่วก็จะไหลลงดินไปนะครับ และสำหรับวงจรสวิตช์นะครับไฟ L นะครับก็จะต่อมาเข้าที่สวิตช์ เอส หนึ่ง นะครับซึ่งเป็นสวิตช์ของหลอดไฟนะครับ ออกจากสวิตช์ เอส หนึ่ง ก็ไปเข้าหลอดไฟนะครับหลอดไฟเราก็อาจจะเป็น หลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับหลอด แอล อี ดี หรือหลอดเกลียวนะครับ ออกจากหลอดนะครับก็ไปครบวงจรที่นิวตันนะครับ ซึ่ง การต่อวงจร ปลั๊กไฟสวิตช์ไฟแบบนี้เป็นวงจรที่ถูกต้องนะครับครบวงจรก็จะเห็นว่า ในส่วนของ สวิตช์ไฟและก็หลอดไฟนะครับก็ จะไปครบวงจรที่นิวตันนะครับ สำหรับปลั๊กไฟนะครับ ขั้ว L นะครับขั้วที่มีไฟแล้วก็ขั้ว N ก็มีไฟมารออยู่ที่ปลั๊กตัวเมียนะครับแล้วก็ขั้ว G นะครับซึ่งถ้าเราเอาอุปกรณ์ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นกระทะไฟฟ้าหม้อหุงข้าวเตารีด หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆนะครับเอามาเสียบที่ปลั๊กตัวเมียตัวนี้นะครับ มันก็จะมีไฟจ่ายไปที่อุปกรณ์ไฟฟ้าของเราที่มาเสียบนะครับจากนั้นก็ไปครบวงจรที่นิวตันนะครับ ซึ่ง แล้วก็ถ้ามี ไฟฟ้ารั่วมาที่โครงของตู้เย็นเครื่องซักผ้าหรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับไฟที่รั่วก็จะ ไหล ผ่าน ตรงช่อง G นะครับแล้วก็ ไหลไปตามสายไฟที่ต่อลงดินไปที่กาวหลอดนะครับ ไฟฟ้าที่รั่วก็ไหลลงดินไปไม่เป็นอันตรายต่อคนในบ้านนะครับซึ่งวงจรแบบนี้นะครับ ถ้าเราเปิดสวิตช์ไฟหลอดไฟก็ติดนะครับ ปิดสวิตช์สวิตช์แล้วหลอดไฟก็ดับนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆเอามาเสียบใช้งานได้อันนี้คือเป็นวงจรที่ถูกต้องนะครับ สำหรับการต่อวงจรปลั๊กไฟสวิตช์ไฟที่ผิดนะครับ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่าสายไฟก็จะเดินอาจจะเดินอยู่บนฝ้านะครับ เรามองไม่เห็น เราก็จะเห็นแค่ปลายสาย แล้วเห็นที่กล่องของปลั๊ก หรือว่าอาจจะเดินมาในรางนะครับ ฝังมาในปูนนะครับ ซึ่งก็มีโอกาสที่จะมีการต่อผิดพลาดได้นะครับ ซึ่งถ้าเราต่อผิดอย่างเช่น เอาไฟ L นะครับ มาเข้าสวิตช์ออกจากสวิตช์แล้วก็กลับไปที่ L อีกแบบนี้ก็ไม่ครบวงจรนะครับ ไฟก็ไม่ติด หรือว่าเอาสาย N นะครับ สายนิวตันนะครับ เอามาเข้าสวิตช์นะครับ แล้วก็กลับไปที่นิวตันนะครับ อันนี้ก็ต่อผิดทำให้หลอดไฟไม่ติดเช่นกันนะครับ อีกเคสหนึ่งครับ ก็คือว่าต่อไฟเข้าสวิตช์ไฟ เอส หนึ่ง นะครับ ออกจาก เอส หนึ่ง แล้วก็ไปต่อเข้ากับนิวตันเลยนะครับ ซึ่งเมื่อเราเปิดสวิตช์นะครับ ก็จะทำให้เกิดการช็อตนะครับ ซึ่งจะเป็นการช็อตแบบ Line to Neutral นะครับ ก็จะทำให้เกิดการอาร์คหรือเกิดไฟไหม้ได้นะครับ หาก Circuit Breaker นะครับ ที่แหล่งจ่ายไฟนะครับ ตัดช้าหรือว่าไม่ตัดนะครับ อันนี้ก็จะเกิดไฟไหม้ได้นะครับ เรามาดูเครื่องมือหลักที่จำเป็นและสำคัญของช่างไฟฟ้าเรานะครับ ซึ่งเครื่องมือหลักๆเหล่านี้นะครับ ก็ใช้ในการแก้ไข ซ่อม เปลี่ยน และติดตั้งใหม่สำหรับสวิตช์ไฟ ปลั๊กไฟ สายไฟนะครับ หลอดไฟและอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเรานะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ที่จำเป็นนะที่ช่างไฟหรือช่างไฟฟ้าประจำบ้านเรา คุณพ่อบ้านหรืออะไรต่างๆนะครับ ที่จะต้องมีนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ คีมช่างนะครับ คีมช่างนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นไขควงแฉกนะครับ เป็นไขควงที่ป้องกันไฟดูดนะครับ ก็จะเห็นว่ามีฉนวนหุ้มหุ้มไปจนถึงใกล้ๆกับปลายเลยครับ แล้วก็ที่มือจับนะครับ ก็มีฉนวนหุ้มนะครับ ซึ่งไขควงตัวนี้นะครับ ก็เป็นไขควงนะครับที่ป้องกันไฟดูดนะครับ กรณีถ้าเรามีโอกาสที่จะต่อสดปลั๊กไฟสวิตช์ไฟเบรกเกอร์นะครับ ถ้ามีความจำเป็นก็ใช้ได้นะครับ หรือจุดที่ไม่แน่ใจว่ามีไฟหรือเปล่านะครับ ก็ใช้ไขควงนะครับ ที่มีฉนวนหุ้มแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นไขควงแบนนะครับ ไขควงปากแบนนะครับ อันนี้เป็นไขควง แฉกนะครับ ปากแฉก ปากแบนนะครับ ก็เป็นมีฉนวนหุ้มไปที่ใกล้ๆกับปลาย เหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่มือจับด้วยนะครับ ไขควง ที่สำคัญนะ ไขควง อันนี้เป็นไขควงทางด้าน mechanic นะครับ ทางด้านช่างอื่นๆนะครับ ซึ่งไขควงแบบนี้เป็นไขควงแฉกนะครับ ไม่ได้หุ้มฉนวนนะครับ ไม่ได้ใช้กับงานไฟฟ้าโดยเฉพาะนะครับ ที่ตูดก็เป็นตูดเหล็กนะครับ เผื่อที่ว่าจะอาจจะต้องใช้ค้อนในการตอกนะครับ อันนี้นะครับ ก็ ถ้ามี ก็ บางครั้ง งานช่างไฟก็อาจจะต้องทำงานอื่นๆ งานช่างปูนช่างอื่นด้วยนะครับ แล้วก็ อาจจะต้องใช้ในการสกัดหรืออะไรต่างๆนะครับ ปูน อันนี้ก็เป็นไขควง แบนนะครับ ที่ ใช้เสริมในงานไฟฟ้านะครับ ทั้งแฉกและแบนแบบนี้ใช้เสริมกับงานไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็น ไขควงแฉกแบนนะครับ ที่ตูดเป็นเหล็กนะครับ อันนี้ก็ ต้องแน่ใจว่าไม่มีไฟในจุดที่เราไปใช้งานนะครับ ส่วนใหญ่ใช้กับงาน ที่ที่จะไม่มีไฟนะ อาจจะเป็นงานปูนงานอะไรต่างๆนะครับ ช่วยเสริมนะครับตรงนี้ ถัดไปครับเป็นใบมีดคัตเตอร์นะครับ ใช้ ปอกสายไฟอะไรต่างๆนะครับ หรือว่า ตัด พวกเทปพันสายไฟอะไรต่างๆนะครับ ก็เป็นเครื่องมือที่สำคัญและจำเป็นนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ ไขควงเช็คไฟนะครับ อันนี้เป็นแบบมีไฟขึ้นนะครับ ก็แสดงว่ามีไฟ ที่ที่จุดที่เราเช็ค อันนี้ก็ เช็คจะรู้ว่า มีไฟแรงดันกี่โวลต์นะครับ ในปลั๊กไฟอะไรต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นไขควงเช็คไฟ นี่ก็เป็นแบนทั้งหมดนะครับ ถัดไปก็เป็นคีมตัดนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะ เป็นคีมตัด ใช้ในการตัดสายไฟนะครับ แล้วก็คีมปากจิ้งจกนะครับ อันนี้เป็นคีมปากจิ้งจกนะครับ สำหรับ เครื่องมือวัด ที่มาเสริมเพื่อให้เราปลอดภัยก็เป็นตัวมัลติมิเตอร์นะครับ ช่วยอำนวยความสะดวกในการทำงาน ด้วยแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ หรือ เช็คว่าไฟ มาที่ บางทีมีไฟมาแต่ไฟตกไฟไม่พอก็อาจจะให้ทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าไม่ทำงานเรา ก็จะต้องใช้มัลติมิเตอร์ในการวัดดูว่าไฟ ที่จ่ายมาที่ปลั๊กที่เบรกเกอร์นะครับ มันได้ตามสเปคไหมก็คือประมาณ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์ไหมนะประมาณนี้บวกลบนะครับ แล้วก็สามารถเช็ค โอห์มนะใช้เช็คความต้านทานได้ด้วยนะครับ หรือเช็คไฟฟ้า ดี ซี กรณีที่เป็นตัวอะแดปเตอร์ที่แปลงจากไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ มาเป็น สิบสอง โวลต์ หก โวลต์ ดี ซี กระแสตรงเนี่ยเราก็ใช้เช็คได้นะครับ นอกจากนี้เรายังใช้มัลติมิเตอร์โดยตั้งไปที่ range ของโอห์มนะครับ เพื่อ วัดดูว่าสายไฟขาดหรือไม่ต่อถึงกันไหม ถ้าต่อถึงกันโอห์มก็จะขึ้น ถ้าโอห์มไม่ขึ้นก็แสดงว่าสายขาดนะครับ เช่นเดียวกับสวิตช์ไฟเหมือนกัน ถ้าเปิดแล้วสวิตช์ไฟ ทำให้โอห์มมิเตอร์ขึ้นก็แสดงว่าสวิตช์หน้า contact ดีต่อนะครับทำให้โอห์มขึ้น แต่ถ้าโอห์มไม่ขึ้นนะครับ ก็แสดงว่าสวิตช์เสียหน้า contact ไม่สัมผัสกัน ขั้วของหลอดไฟที่เป็นหลอดเกลียวก็เช่นกันนะครับ ถ้า ขั้ว ชำรุดนะครับ ก็จะทำให้ ค่าของโอห์มมิเตอร์ไม่ขึ้นนะครับ ก็แสดงว่า มันทำให้หลอดไฟไม่ติดนะครับ ถัดมาก็จะเป็นค้อนสำหรับตอกกิ๊บยึดสายไฟหรือตอกตัวล็อกสายไฟ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ล็อกสายไฟ ที่ไม่ว่าเป็น ปูนหรือว่าไม้ได้นะครับล็อกสายไฟนะครับ ใช้ตอกนะครับค้อนนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นในส่วนของ สว่านไฟฟ้านะครับ สว่านไฟฟ้านะครับ ก็มีทั้งเราก็จะมีใช้ดอกสว่านนะครับ ที่ใช้หลักๆก็จะเป็นดอกเจาะปูนนะครับ อย่างเช่นสำหรับยึดปุ๊กเบอร์เจ็ดเบอร์แปดนะครับ ปุ๊กที่จะยึดในส่วนของ กล่องปลั๊กกล่องสวิตช์ที่ติดกับผนังนะครับ ซึ่งก็จะต้องใช้ในส่วนของสว่านเจาะปูนเจาะเข้าไปนะครับ เจาะเข้าไป แล้วก็ให้ลึกนะครับ เจาะเข้าไปให้ลึก ลึกเท่ากับ ความยาวของปุ๊กนะครับ ปุ๊กเบอร์เจ็ดเบอร์แปดนะครับ ที่เราจะฝังไปในปูนนะครับ เพื่อล็อกกล่องนะครับ อันนี้ก็เป็น สว่าน เจาะปูนนะครับ ซึ่งการที่เราจะเจาะปูนนะครับ เราก็ต้องปรับสว่านนะครับ สว่านจะมีสองจังหวะนะครับ ด้านด้านนี้นะครับจะเป็นใช้กับดอกดอกสว่านที่เจาะเหล็กนะครับ หรือว่าเจาะพลาสติกนะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์นี้นะครับ ถ้าเป็นสัญลักษณ์หัวค้อนนะครับ หัวค้อนแสดงว่าเราต้องเจาะปูนนะครับ ใช้ดอกเจาะปูนเพราะมันจะกระแทกกระแทกได้นะครับ ซึ่ง อันนี้เป็นในส่วนของเจาะปูนนะครับ เพื่อ เอาปุ๊กฝังเข้าไปนะครับ แล้วเพื่อยึดกล่องปลั๊กกล่องสวิตช์นะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ สำคัญ อีกตัวหนึ่งนะครับ เรื่องของสว่านไฟฟ้านะครับ ในส่วนที่สามนะครับที่ช่างไฟฟ้าประจำบ้านจะต้องมีก็คือจะต้องมีมาตรฐานนะครับในการใช้ขนาดของสายไฟและก็สีของสายไฟนะครับที่ต้องเป็นไปตามมาตรฐานนะครับ ซึ่งมาตรฐานที่ว่าก็คือในเรื่องของการใช้ สายไฟที่ต่อเข้ากับปลั๊กไฟนะครับจะต้องเป็นสายไฟที่มีขนาดสองคูณ สองจุดห้า สแควร์มิลลิเมตรนะครับ ซึ่ง จะเป็นไปตามมาตรฐานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและการไฟฟ้านครหลวงนะครับแล้วก็มาตรฐานในการ ออกแบบและติดตั้ง อุปกรณ์ภายในอาคารนะครับ แล้วก็ในส่วนของ สายไฟที่ใช้กับสวิตช์ไฟและหลอดไฟนะครับก็จะต้องเป็นสายไฟ ที่มีขนาด สองคูณ หนึ่งจุดห้า สแควร์มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งการใช้สายไฟที่มีขนาดตามมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นสายไฟที่เป็นเมนที่เข้าไปที่ปลั๊กสายไฟที่ต่อจากสวิตช์ไปหลอดไฟนะครับก็จะทำให้ มีความปลอดภัยนะครับ ในส่วนของสีของสายไฟก็เช่นกันนะครับ ซึ่งมาตรฐานมอกนะครับก็ได้กำหนดไว้นะครับ โดยให้ สายไฟเส้นสีน้ำเงินหรือสีฟ้านะครับเป็น สายนิวตันหรือสายไม่มีไฟนะครับ และให้สายเส้นสีน้ำตาลนะครับเป็นสายที่มีไฟนะครับซึ่ง ในการต่อวงจรปลั๊กไฟสวิตช์ไฟนะครับ เราก็จะต้องใช้ สายเส้นสีน้ำตาลนะครับ ต่อ จากแหล่งจ่ายไฟนะครับที่เป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์ที่ขั้ว L นะครับหรือว่าขั้วลายนะครับอาจจะเป็นในส่วนของตูดของเบรกเกอร์นะครับโดย ต่อมาเข้าที่ขั้ว L ของปลั๊กไฟแล้วก็ ต่อเข้าขั้ว L ของสวิตช์ไฟนะครับ และ ต่อสายเส้นสีน้ำเงินหรือสีฟ้านะครับ จากตูดของเบรกเกอร์นะครับที่เป็นขั้ว N คือขั้วไม่มีไฟนะครับ โดย ต่อมาเข้าที่ขั้ว N ของปลั๊กไฟนะครับ และต่อมาเข้าที่ขั้ว N ของหลอดไฟนะครับ ซึ่งก็จะครบวงจรนะครับ และจากนั้นนะครับเราก็ ต่อสายดินนะครับซึ่งเป็น สายสีเขียวนะครับต่อเข้ากับ ขั้ว G ของ ปลั๊กไฟนะครับ ซึ่งมาตรฐานสีของสายไฟตามมอกหมายเลขปัจจุบันนะครับ ซึ่งก็กำหนดให้สายเส้นสีน้ำตาลเป็นสายที่มีไฟ และสายเส้นสีน้ำเงินหรือสีฟ้าเป็นสายนิวตันนะครับ ซึ่งใช้เป็นสีในระบบของไฟฟ้าซิงเกิลเฟสนะครับ หรือว่าไฟฟ้าหนึ่งเฟสนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ซึ่งหากเป็นสมัยก่อนนะครับ ตามมอกฉบับเก่านะครับ ก็จะเป็นสายสีดำกับสีเทานะครับ ซึ่งก็ใช้กันมานานกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ ปีนะครับ ซึ่งถ้าหากเราเจอปลั๊กไฟสวิตช์ไฟที่ใช้สายสีดำกับสีเทานะครับ ก็คือจะให้สีดำนะครับเป็นสาย L หรือสายลายสายที่มีไฟนะครับ และให้สีเทาเป็นสายนิวตันนะครับ
ถ้ามีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ